หลายๆคนนะคะทำออนไลน์หรือว่าทำธุรกิจมาสักพักหนึ่งนะเริ่มไปได้ดีแต่ปรากฏว่ามันมีบางจุดทำให้ไปต่อไม่ได้ครูบอกเลยนะคะว่านี่คือจุดตายของหลายธุรกิจเลยหรือว่าหลายๆคนที่ทำออนไลน์เลยเพราะเขาไปต่อไม่ได้บางคนไปต่อแล้วไปผิดทางด้วยนะคะอย่างเช่นอันแรกเลยคือโดนตัดราคาแล้วคุณก็ไปตัดราคาสู้กับเขาด้วยคือไปดั้มราคาสู้กันนะคะครูบอกนะคะสงครามราคามีแต่ตายกับตายค่ะนี่คือจุดเสี่ยงจุดสำคัญที่ไม่ว่าคุณจะขายออฟไลน์ออนไลน์คุณต้องเลี่ยงค่ะอย่าไปวิ่งแข่งในสงครามราคามันมีทางออกมากกว่านั้นนะคะครูให้ทิปหนึ่งเลยสำหรับการที่คุณโดนตัดราคาอย่าไปตัดราคาสู้ค่ะแต่ให้ใส่คุณภาพเพิ่มแล้วเพิ่มราคาขึ้นสังเกตไหมคะว่าแบรนด์หรูๆนะคะอย่าง Chanel อย่าง Lancôme อย่าง La Mer นะคะเขาไม่เล่นราคาลงข้างล่างลงตลาดล่างแม้ว่าจะมีคู่แข่งเรื่องของสกินแคร์เรื่องของ cosmetic เยอะแยะแต่สิ่งที่เขาทำคือปรับราคาให้พรีเมียมขึ้นนั่นต่างหากค่ะคือทางรอดของธุรกิจแล้วรอดระยะยาวด้วยนะคะและอันที่สองเวลาที่เราทำสินค้าออกมาหรือแม้แต่เราทำอาจจะบางคนสร้างตัวบนออนไลน์ใช่ไหมทำคลาสเรียนออกมาทำอะไรออกมาโดนเลียนแบบโดนก๊อปปี้บางคนก๊อปปี้ไปทั้งหมดเลยแล้วก็ไปปรับนิดปรับหน่อยครูบอกนะคะว่ามันไม่ได้ผิดนะแล้วก็คุณไม่ได้ต้องไปกังวลนะคะว่าจะมีใครก๊อปปี้คุณถ้าของคุณไม่ดีจริงเขาไม่ก๊อปปี้หรอกฉะนั้นอันดับแรกเลยภูมิใจไว้ก่อนว่าเฮ้ยของเรามันเจ๋งแล้วคนสนใจว่ะคุณไม่ต้องไปกังวลเรื่องของการโดนก๊อปปี้หรือโดนเลียนแบบค่ะเพราะถ้าไม่เจ๋งพอเขาไม่เลียนแบบเขาไม่ก๊อปปี้ทางออกเดียวของการถูกก๊อปปี้หรือเลียนแบบคือคุณต้องสร้างตัวคุณให้แข็งแรงหรือพูดง่ายๆสร้างตัวคุณให้เป็นแบรนด์หรือ personal brand นั่นเองหมายความว่าไม่ว่าเขาจะก๊อปอะไรไปจะสินค้าจะบริการจะคลาสเรียนจะอะไรก็ตามทีแต่เขาจะ copy ตัวคุณไม่ได้ค่ะแล้วหัวใจสำคัญของการสร้าง personal brand คือการสร้างฐานแฟนที่รักคุณค่ะไม่ว่าใครจะเอาสินค้ามาขายตัดราคาแค่ไหนหรือ copy เหมือนขนาดไหนคนกลุ่มนี้ที่เป็นคนที่รักคุณไม่ไปค่ะเขาจะเลือกเพราะมันเป็นของคุณและอันที่สามนะคะใครที่ทำแบรนด์สินค้าอยู่แล้วก็ทำแบรนด์ที่มีตัวแทนหลายคนคงจะช้ำใจเรื่องนี้เหมือนกันเนาะปั้นตัวแทนมาสร้างแม่ทีมมาสุดท้ายมีดีลที่ดีกว่าหรือว่ามี option ผลประโยชน์ที่มากกว่าแม่ทีมหรือตัวแทนที่สร้างไปค่ะมีทางรอดเดียวเท่านั้นค่ะที่จะยุติเรื่องนี้และคุณจะไปต่อได้อย่างงดงามแล้วระยะยาวด้วยนั่นคือแบรนด์บุคคลของคุณหรือ personal brand คุณนั้นแข็งแรงค่ะวันนี้ครูให้คีย์หนึ่งนะคะสำหรับการที่จะสร้างแบรนด์ตัวคุณให้แข็งแรงคือจงเป็นผู้ให้ค่ะจงทำให้คนที่อยู่กับคุณเขารู้สึกเสมอว่าเขาเติบโตขึ้นเขาเพิ่มพูนขึ้นเขาได้รับมากขึ้นไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ในเรื่องของเงินแต่เป็นเรื่องของจิตใจ แต่เป็นเรื่องของการอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่ามั่นคง ทั้งหมดนี้นะคะคือจุดเสี่ยงที่หลายๆแบรนด์เจอกันแล้วก็ไปต่อไม่ได้ วันนี้นะคะครูเลยรวบรวมนะคะวิธีการสร้าง personal brand แบรนด์บุคคลเนี่ยให้แข็งแรงให้อยู่แล้วยืนระยะได้นาน นานพอที่จะทำให้คุณธุรกิจคุณเติบโต จนกลายเป็นในที่สุดไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ขายได้ สินค้างอกออกมาจากตัวคุณ ขายให้กับคนที่รักคุณหรือแฟนคลับของคุณนั่นเอง คลาสนี้มีชื่อว่า personal brand แสนล้าน คลาสนี้นะคะเราเรียนด้วยกันสองแบบ มีแบบออนไลน์แล้วก็แบบ Super วี ไอ พี ใครที่อยากจะดึงของอยากจะเจอตัวครู เพื่อจะดึงของดึงความโดดเด่นของคุณน่ะอะไรในตัวคุณที่มันออกมาสร้างเป็นแบรนด์ได้ และต้องไม่เหมือนใคร ต้องไม่ซ้ำกับในตลาดที่มีอยู่แล้วจำให้แม่นนะคะ ถ้าคุณพยายามไปเลียนแบบใคร หรือเป็นเบอร์สองของใคร จะไม่มีใครจำคุณได้ เพราะไม่มีใครจำเบอร์สองค่ะ ใครอยากจะเรียนแบบไหนก็เดี๋ยวฟังรายละเอียดท้ายคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะครูเอว่าสุรัญญา Content Queen สวัสดีค่ะ
หากว่าคุณนะคะอยากจะสร้างตัวตนให้โด่งดังในโลกออนไลน์นะคะ คุณห้ามพลาดจริงๆกับคอร์สนี้นะคะ Personal Brand แสนล้านค่ะ ในรูปแบบของออนไลน์นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาพิเศษเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หรือถ้าคุณนะตัดสินใจอยากจะเติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วอยากให้ครูเอว่าเนี่ยช่วยดึงของดึงจุดเด่นที่เป็นเฉพาะคุณให้คุณสามารถสร้างแบรนด์ได้แบบโดดเด่นเหนือกว่าใครในตลาดตอนนี้นะโค้ชจิ๊บแนะนำว่าให้มาเจอกับครูเอว่าในแบบ Super วี ไอ พี ค่ะ เจอกับครูเอว่า สอง วันเต็มๆ ราคาเต็มอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่พิเศษมากๆ ใครที่เห็นคลิปนี้สามารถลงทะเบียนได้ในราคาเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หากว่าคุณสนใจนะคะ สามารถพิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คลิปนี้ หรือส่งข้อความทักมาที่ inbox ได้เลยค่ะ แล้วไว้พบกันในคอร์ส Personal Brand แสนล้านค่ะ วันนี้โค้ชจิ๊บ Marketing Queen ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ